เพิ่นสิอยู่ภพทิพย์ได้บ่ ตวัดลิ้นไปทุกภาษาได้เบิด พอได้รับพรประเสริฐมื้อนั้น มื้อฆ่าบักมหาอินทาธิราชไทย
ครับ
กับชุบชีวิตมันคืน แล้วกับฆ่าบักนี่ บักไอ้ฤาษีตาไฟ อยู่ภูเขา บักนี่หม่องอยู่มันคือถ้ำงัว
อ๋อ ครับ
ถ้ำงัว บ่แม่นภูเขาควายนี่บ่
ก็ถ้ำภูเขาควายนั่นละ มันอยู่ถ้ำงัว
ครับ
ถ้ำจำปา ชื่ออีหลี แต่ว่าถ้ำงัว เพราะว่างัวแดงไปตายอยู่หั่น
ครับ
นายพรานก็ยิงลูกปืนคือกันแบบถ้ำงัวแดง แต่ว่าคนละเรื่อง คนละอย่าง
ครับ
ก่อนสิไปก็ถ้ำอันนี้ก็ถ้ำลูกปืนนั่นแหละ บักฤาษีตาไฟก็ไปอยู่หั่น
ครับ
ลูกปืนก็ยังค้างอยู่เทิงอันจอมถ้ำอะ เขาว่าเหล็กไหล
อ๋อ เป็นลูกปืน
เออ ก็ลูกปืนบักพรานนั่นละ ที่เขาเอิ้นว่าเหล็กไหลนั่น
ครับ
เหล็กไหลแม่มันยังก็ลูกปืนนั่นแหละ มันหลังจากยิงงัวตัวนั้น ลูกปืนทะลุงัวขึ้นไป ไปเทิงเพดานถ้ำ
ครับ
มันบ่มีถ้ำ ก็ลูกปืนนั่นแหละจ่อภูเข้าไป มันเบิดแฮงลูกปืนเลยไปติดอยู่สุดท้ายเลย
ครับ
ซุ่มไปเห็นก็ว่าเหล็กไหล <laughs> นี่มันเป็นจังซั่น มันเป็นจังซั่น โอ้ย มันก็ลูกปืน แต่ว่าลูกปืนก็ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ลูกปืนตะกี้ปืนอาถรรพ์
ใส่อาคมเนาะ
โอ้ย ใส่อาคมไปเว้ย
ครับ
ภูทั้งลูกมันจุทะเลาะเป็นฮูไปเลยนะ
ครับ
จักสิส่ำใดโลด มันเป็นจังซั่น ก็ว่าเหล็กไหลก็บ่ผิดดอกลูก บ่ผิดดอก บ่ผิดดอก นั่นล่ะ โอ้ มันบ่จบง่ายๆเลยลูก เล่นกับหมู่นี่ เจ้าว่าพ่อบ่รับง่ายๆเลย ผู้ใดสิมาอยู่พ่อบ่รับ มันบ่จบง่ายๆ
ครับ
พอสิ้นเรื่องเริ่มซางลง เรื่องฆ่าเรื่องฟันเริ่มซางลง พ่อเลยมาสำรวมใหม่ดอก ยึดมั่นใน เอ๊ะ กูสิออกเที่ยวก่อนนะนี่นะ
ครับ
มันเรื่องญาณนี่มันต่างหากเด้ แต่ว่าช่วงนั้นจักแม่นหยัง จักแม่นญาณหรือแม่นหยัง ยังไปได้ลูก
ครับ
ไปได้เบิด แปลก แปลก อันพวกไอ้ลับหลอกลับแลผีบทที่หลังดอก หลังจากเสร็จเรื่องแล้ว พ่อยังค่อยมาศึกษาดอก ค้นหาดอก สุทโธทนะนี่ เสร็จเรื่องแล้วจังค่อยไปดอก มาย้อนเบิ่งว่า เอ๊ะ ช่วงนั้นกูคือไปได้เนาะ กูคือบ่ได้เล่นวิชาอาคมจังซี่นะ แต่ว่าบ่ถิ่มนะโมอิติปิโส
ครับ
บัดนี้เลยนั่งสังเกต เฮาฮู้ในสังขาร เอ๊ะ บุพกรรมกูนี่ ข้อวัตรของ 13 ข้อนี่ เขาบ่ได้ห้ามว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่นะ ว่าซั่น นั่งสังขารมันบ่ให้ ก็บ่ได้ว่ามันปวดหั่นปวดนี่เด้
ครับ
คือจิตมันบ่ลง เว้าง่ายๆเนาะ
ครับ
เว้าแบบพระเขาเพิ่นเว้า นั่งสมาธินี่จิตบ่ลง ลูกพ่อน่ะ ปิดบ่ลง คันสิออกมาธุดงค์กับจงกรมก็จงกรมบ่ได้ บาดนี้
ครับ
ห้วย มันเป็นจั่งใดนะ ท่าน อันนี้เรื่องนั้นมันเงียบไปแล้ว มันเป็นจั่งใด ลองเบิ่ง เอาแบบบักทองเผือกขาสุริยาวรมันกันนะ เริ่มเลือกก็สิไปได้เด้
ครับ
เล่นญาณแบบบ่หนัง เดินจงกรมแต่ว่าถอยหลัง กระทั่งมาแล้วพอทางเดินจงกรมถอยหลังเด้
ครับ
ทางหม่องอาบน้ำมัน อ้าว ไปได้เว้ย แปลกอะ จงกรมไปหน้าบ่ได้เด้พ่อเด้ ถอยหลังได้อะ แต่ว่ายังบ่ทันสัมผัสปานใด นั่นแหละ เอ๊ะ ไปได้ แต่ไปได้ก็บ่ถึงสุด ก็เลยเปลี่ยนเป็นท่านอนกันนะ ว่าซั่น ที่เพิ่นบรรยายว่ามีท่านอน โอ้ย ท่านอนใส่ปุ้งปุ้งบ่ทันพอนาที ปุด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  ฮะ ยึดท่านอนนะ ยึดท่านอนแล้ว พอไปได้ปั๊บแล้วมานั่ง มานั่งอยู่เตียงอยู่แล้วบัด ได้เล่นลองเบิ่ง เล่นลองเบิ่ง ไหวก็วืบเลยลูก ปุดปุด ก็มันหลวงตาบัวก็เป๋ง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 ไปเลยนะ
ครับ
บ่ได้สูบยาสูบหยัง แค่หลับตาปั๊บมันสิ กูสิไปหัน กูไปเบิ่งอันนั้นนะ นี่ก็น่า ไปยืนอยู่พุ้นโลดซั่น เอ้า คือเป็นจั่งซี้ซั่นนะ โดยบ่มีผู้ใดบอกได้สอนนะ คือจิตของพ่อนี่ คันว่ากูเล่นญาณกันนะ คือจับญาณโลดเด้
ครับ
บ่ได้ไปทางอื่นเด้ มันหม่องอยู่ของพ่อ สิ่งแวดล้อมมันเหมาะเด้ มันอยู่ผู้เดียว มันเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะ
ครับ
ยิ่งฝนตกคักๆ ยิ่งฝนตกเข้าเลย บอกเลยอย่าออกไปเด้อมื้อนี้ 3 มื้ออย่าบอก บอกยายบอกเลย ถามได้เลย
ครับ
ห้ามบอกไปนะ ข้าวน้ำบ่ต้องเกี่ยว พ่อสิใส่เลย ยามเว็น โอ้ย ฝนตกคักๆ เป็นหยังยังเข้าได้ นะโมอิติปิโสบ่ ก็บ่แม่น พอมาพิจารณาเบิ่งทีหลัง เอ๋ บ่แม่นในหนังสือกล่อมซุมสามเล่มนี่บ่ เลยพลิกเบิ่งซั่น โอ้ย มันบทเข้าฌานคักๆ เลย อันนี้พอได้แล้วนะ แต่พอในช่วงเกิดศึกนี่พอป๋าเลย ครับ ลืมเลย พอได้แล้ว ได้ปานนะโมอิติปิโสล่ะ แต่ว่าตัวนี้สิเสื่อมเข้าบ่ คิดว่าในใจอยู่ เสื่อมเข้าในใจ คิดว่าอยู่ ตอนเฮิงๆ พองค่อยว่าดอกอันนี้ เพราะว่าคันเจริญยามใดนี่มันอยากไปโลด เจริญเดี๋ยวนี้ก็อยากไปคืนนี้ล่ะ
ครับ
อยากไปโลด ก็นั่นแหละ พุทธคุณล่ะ ธรรมคุณ สังฆคุณล่ะลูก แต่ว่าญาณมันมีหลายญาณ อยู่นี่ก็มีหลายญาณคือกัน เฮาสิเล่นกสิณ เฮาสิเล่นหยัง มันมีหลายญาณ เพราะว่า โอ้ บ่แม่นนี่บ่ ซุมพระบวชเพื่อหวังอยากได้ บ่แม่นนี่บ่ การนี่ล่ะหลวงปู่ทวดมา พ่อจั่งค่อยกล้าเว้าเลยว่า หนังสือกล่อมซุมนี่ล่ะ หลวงปู่ทวดมาถาม
ครับ
บักคนน้อย มึงเอามาแต่ไส ก็นี่ล่ะ ซุมนี่ล่ะ แล้วพ่อเข้าได้ไว้ ก็ซุมนี่ นะโมอิติปิโสเป็นเกราะ เกราะกันเฮา ก่อนเฮาสิออก
ครับ
ก็ได้ยินตัว สังขารอยู่นี่ไปพุ้น บ่ฮู้จักทางนี้ พวกเสือมาคาบสังขารไปกินน่ะ
ครับ
ก็ได้ยินตัว นั่นล่ะ ก็เลยเจริญตัวนี้ก่อน ครอบงำสังขารเจ้าของก่อน ก่อนสิออก
ครับ
บ่ว่าสิไปโลดเด้ พ่อก็ได้ มันก็มีหลายอย่างอยู่ลูก มีหลายอย่างอยู่ ก่อนสิเจริญ ก่อนสิไปทางใดจั่งซี้ ก็ใส่นะโมอิสุ ให้คุ้มกันสังขารไว้ก่อน กลับมาเลยบ่เห็นภาพเจ้าของ บ่เห็นสังขารเจ้าของไปไสละบัด
ครับ
มันหลายเรื่องอยู่นี่นะหมู่นี่
นะโมอิติปิโสนี่คือ
ก็สวดกำแพงเพชร ตะไคร้เพชร
คือสวดนะโม แล้วก็พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณเหรอ
คันเล่นญาณสวดขึ้นเลย บ่มี บ่มีนะโมอิติปิโส บ่ต้องสวด คันเล่นญาณ บ่สวดจักอย่าง แต่ว่าคันสิเข้าญาณแบบ คันสิ โต คันสิถอดญาณแบบออกไปไกลๆ แม่นบ่ ความคิดของเฮาตั้งไว้แม่นบ่
ครับ
กูสิไปไกลว่าซั่น ต้องเจริญอิติปิโส
ครับ
เพราะว่าเฮาถิ่มสังขารเจ้าเฮาไว้เด้
ครับ
ต้องเจริญ แต่ว่าไปในแค่พื้นที่ไกลๆ บ่ต้องดอก บ่ต้องดอก ใส่เลย เล่นเลย เล่นตัวญาณเลย
ก็แค่ว่าสวดนะโมอิติปิโสแค่นี้เอง ไอ้ที่พ่อว่านะโมอิติปิโสนี่คือหมายถึงว่าแค่คำนี้แม่นบ่ บ่มีเยอะ บ่มีขยายออกไปหรือ
บ่มี
แค่ท่องในใจนะโมอิติปิโส
เท่านั้น อยู่ในใจเฮา
อ๋อ ครับ
แล้วคันสิเข้าอีหลี เฮาท่องแค่เริ่มต้นเท่านั้นเด้ พอเฮาฮู้ เฮาฮู้โตเฮาเองดอกว่าเฮาสำรวมจิตได้เห็นบ่
ครับ
อย่าไปสวดเด้ ดิ่งเข้าโตฮู้อย่างเดียวเด้
ครับ
นั่นเด้ ลูกสิไปสวดอยู่จนว่าบ่มีลมหายใจบ่ได้เด้
ครับ
คือนะโมอิติปิโสเป็นเครื่องบังคับจิตของเฮาให้หยุดนิ่ง
ครับ
พอเฮาฮู้โต โตฮู้มันฮู้เองดอก เออ หยุดนิ่งแล้วจิตของกูรวมตัวกันได้แล้วหั่นนะ
ครับ
หยุดเด้ บ่ อย่าไปสวดเด้ ส่งจิตจับโตฮู้ปั๊บเลย ลูก
ครับ
หม่องเดียว บ่ต้องไปไส จับโตฮู้อย่างเดียว
ครับ
ตะเวนเฮาฮู้แล้ว เฮาสิไปไสเฮาฮู้แล้ว จับโตนั่นอย่างเดียว เท่านั้น บ่ต้องสวดอีหยังจังซี่เลย เพราะว่าเฮาสำรวมจิตได้เลยเด้ สำรวมจิตได้เลยเด้ บ่ต้องไปหาดอกลมหายใจ บ่มีดอก คันเฮาสำรวมได้แล้ว มันสิมีหยังเสียงลมหายใจ <laughs> มันบ่มีดอกลูก
ครับ
บ่มีดอก บ่มีดอก บ่แม่นว่าสิสวดจนเข้าฌานได้เด้ลูก พ่อสิบอกให้เด้ นะโมอิติปิโสนี่
ครับ
แล้วการที่พ่อเกิดเรื่องเป็นเรื่องอยู่ 3 เดือน คำว่าพุทโธบ่ได้ยินจักตนเลย สูงมาแต่ไสพุทโธสิบ่ได้ยินเลยลูก บ่ได้ยินจักโตเลย คำว่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็บ่ได้ยิน
ครับ
อ้าว มันก็มาแปลกจุดนี้ มันก็มาแปลกจุดนี้ แปลกอยู่ มีแต่กูกับมึงอย่างเดียว มีแต่กูกับมึงอย่างเดียว คันมาจากฝั่งลาว มีแต่ข้าเจ้าข้าหยังไปจังซี่นะ
ครับ
ตูข้าไปจังซี่นะ อย่างเดียว เพราะว่ามีตั้งแต่คำเว้าที่บ่ม่วนนะ มานะ
ครับ
คำเว้าแต่ละบักแต่ละบักนี่ โอ้ย เหลียวเบิ่งผิดเบิด แต่ว่าเว้าขึ้นนี่เป็นตาเตะคือหยังนี่ <laughs> มันเว้าบ่แซ่บ
ครับ
แต่ว่าพ่อตัดบ่เว้านำไผเลย มันเว้าบ่แซ่บลูก เว้าบ่แซ่บ พวกเทพนางสีดา สีดา โอ้ย ฤาษีก็เว้าซั่นล่ะ เว้านี่ เขาก็เว้าคือกัน เว้าเป็นตาซังตัวว่าซั่น
ครับ
<laughs> เขาก็เว้าคือกันอยู่ เว้าบ่แซ่บ มีแต่พระแม่ธรณีสองมิติ กับฝ่ายหญิงทั้งสอง เว้านำเฮาม่วน
ครับ
เว้าม่วน ท่านพ่อ ท่านพ่อ เว้ากับพ่อเด้ อัน ลูกหลา ลูกหลานี่พระแม่ธรณี มิติที่สอง พระแม่ธรณี มิติที่สองก็ยังเอิ้นท่านพ่อเด้
ครับ
พ่อนี่เป็นผู้บอก หยุดซะ มันสิเป็นกรรมเป็นเวร เลยยกระดับลาวให้เป็นพระแม่ธรณีตนที่สอง
ครับ
เป็นจั่งซั้นพ่อละเป็นผู้เปลี่ยนเอง เป็นผู้ ลาวสิบ่ค่อยปากค่อยเว้า เสียงลาวสิแหลมแหลม คันแม่นหนังน่ะ คนสิขนหัวลุกวันต่อไป เสียงลาวสิเสียงผีล่ะ เสียงแหลมแหลมน้อยๆ แหลมแหลม ก่อนสิเว้าลาวสิหัวซะก่อน ฮิฮิซะก่อน แต่ตนที่สอง สิสากุมารีเทพนี่ ลาวสิฮิฮิก็ก่อนค่อยเว้า ห้ามื้อก็บ่ได้ยินทีหนึ่งคำเว้า เพิ่นสิบ่ค่อยเว้า คล้ายๆ เพิ่นเป็นทุกข์ในใจนะ
ครับ
เพิ่นสิบ่ค่อยเว้า เรื่องเลขบ่ต้องไปถาม แม่นฮู้เพิ่นก็บ่บอก บ่ต้องไปถาม พ่อเคยถาม ถืกด่าซ้ำ <coughs> ถืกด่าซ้ำ ตั้งแต่แม่นี่แบกน้ำแบกดินให้กินอยู่นี่มันก็เป็นทุกข์แล้ว สิมาถามหยังของจั่งซี้ บอกเฮาสอนเฮาซ้ำตัวลูก
ครับ
ก็แม่นเบิด <laughs> แม่นเบิด แต่ว่าเรื่องนั้นพ่อเคยถามอยู่ ถามสองเทื่อล่ะ เพิ่นว่าจั่งซั้นแล้วมาคิดหาเบิ่งแล้ว อ้าว มันแม่น ก็เลยหยุดถาม คาถาเอาเลขบอก อินทาธิราชไทยเช่นใส่เอาไว้เนี่ย ว่าก็อยู่นี่แหละลูก เอิ้นหาพ่อหยัง มันก็บอกไว้คันเดียวกันนั่น กูเลยใส่บทนี้เด้อ เอิ้นกูสิมาโลด โอ้ย ขี้กูก็บ่เอิ้นหากูว่า <laughs> มันกูบ่เอิ้นมึงก็มาอยู่ มันได้ฆ่ากันเนาะ มีแบบมหัศจรรย์หลายๆ อย่างในความนั่นอยู่นำพ่อหลายๆ อันหลายๆ อย่าง แต่คันเว้าไปแล้วมันหลายอันหลายอย่าง ยากอยู่ดอกสิตามทัน ยากอยู่ ทอดไข่บ่มีผงชูรสมันก็บ่แซ่บ บ่มีน้ำปลาก็บ่แซ่บ
ครับ
ลูกสิไปว่าทอดไข่ซื่อๆ ไปได้ กินได้ มันก็บ่แม่นเด้ ต้องเข้าใจเด้ แนวหมู่นี้ คือว่าเข้าสู่วังต้องเจริญนะโมอิติปิโส ลูกสิไปเฮ็ดแล้วอิติปิโสจนแจ้งนี่บ่ได้เด้ นี่พ่อก็บอกบท อิติปิโสไป เฮาฮู้โตว่าสำรวมจิตได้แล้ว หยุดทันทีเลย
ครับ
ดิ่งเข้าสู่โตฮู้อย่างเดียว ดิ่งเข้าสู่โตฮู้อย่างเดียว ปัญญาบ่เกี่ยวตอนนั้น
ครับ
จับโตฮู้ไว้เลยอย่างเดียว เอาหยังจับ จิตจับ กูกำลังเฮ็ดหยังเนาะ กูกำลังสิไปหยังเนาะ จับโตฮู้ไว้เลย จับโตฮู้ไว้ ผู้ใดเป็นใหญ่ล่ะจิต จับหยัง จับโตฮู้ บ่ให้จับนะโมอิติปิโส บ่ให้จับพุทโธ บ่ให้จับหยังทั้งสิ้น อันใดบ่มีแล้ว มีแต่โตฮู้อย่างเดียว เฮาต้องการโตฮู้อย่างเดียวอะตอนนั้น
ครับ
มันไปเองลูก ทุกองค์ละอาจารย์ พวกพระระดับสุปฏิปันนะนี่ ทุกองค์สิเว้าคือกัน มันเกิดของมันเองลูก
ครับ
คันเฮาสำรวมจิตได้ ญาณมันสิเกิดของมันเอง แต่ว่าอย่าถิ่มโตฮู้ เพิ่นสิบัญญัติไว้จั่งซี้เบิด ถืกเบิดละลูก
ครับ
โตฮู้มันฮู้ในโตเองของมัน ไอ้อันไหนเกิดขึ้น อันไหนเกิดขึ้น มันฮู้เอง ฮู้เอง มันเกิดขึ้นตอนนั้นฮู้เอง ที่จริงง่ายที่สุด แต่ว่ายากที่สุด <laughs> เป็นหยังยาก สำรวมจิตบ่ได้
ครับ
ยิ่งผู้มีหน้าที่คือลูกนี่ยาก เกิดงานค้างคาอยู่นั่น ว่างบ่ได้หังคัก บ่ต้องไปเฮ็ดดอก นอนโลด บ่มีประโยชน์ดอก
ครับ
พ่อบอกไว้เลย บ่มีประโยชน์ พ่อก็จั่งซี้อยู่ผู้เดียว ก็ลูกก็มาเห็นจั่งซี้แหล้วลูก
ครับ
มันโอกาสมันหมดเด้ สูบยาอยู่ก็ไปเด้ คันสิไป
มันอยู่คนเดียว มัน
นอนอยู่เปลจั่งซี้แล้วไปลูก สังขารก็อยู่เปลจั่งซี้แล้วไป
ครับ
คันสิไป คุยหรือ